สวัสดีครับคุณแม่หรือเปล่าครับ
จะมาขอถ่ายรูปเหรอคะนี่โป่งหินเหล็กไฟค่ะมึงจะมาอะไรกับแม่
<laughs> แล้วจะออกไปสภาพนี้จริงเหรอ
อ้าวแล้วจะให้ทำไงส่งไอ้เครื่องหนีบผมไปเคลมอยู่ชาติหนึ่งแล้วป่านนี้กูยังไม่ได้เลยกูต้องไปซื้ออันใหม่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะ
โอ้ยดูสภาพนึกว่าผีกากอย
ให้เกียรติ MadamPam ด้วยกูไม่ใช่พี่โป่งหินเหล็กไฟและไม่ใช่คุณแม่
<laughs> ไปจ้ะพี่กระโปงเอ้ยพี่โป่ง <laughs> พี่โป่งหินเหล็กไฟเป็นไงบ้างครับได้ถ่ายรูปกับหุ่นมาดามทุกคนละภาพเอ้ยมาดามทุสโซ่
ทุดโซบ ฮะ
<laughs>
ดูแฟนคลับมาขอถ่ายรูปสภาพผมพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ยังเลิศอยู่ค่ะ
ยังเลิศอยู่นะคะอันนี้ชมเป็นมารยาท
ใช่ค่ะยังได้อยู่
สิงโตลอดห่วงเหรอ
เครื่องเป่าผม
<laughs>
อยู่จนผมจะแห้ง ที่เป่าผมมันมีหลายแบบ อืมเป่าไปด้วยขนตากระพือไปด้วยหน้าตึงด้วยน่ากลัว มึงไม่ใช่ว่าแบบนางแบบซันซิลนะนางแบบหนังผีค่ะ อันนี้แหละรุ่นเก่าเนี่ยที่ชาร์จยังไม่แบบว่าเป็นที่ตั้งโทรศัพท์อย่างนี้เลยอ่ะ
หมีเขาแถมมาให้แล้วไงแล้วเธอไม่เคยใช้ฉันเนี่ยเป็นคนเก็บให้
อันพลาสติกใสสีม่วงอันของเราใช้สีม่วงตอนนั้นมีแค่สีชมพูกับสีม่วงแต่ตอนนี้เนี่ยมีสีเทาสีน้ำเงิน
อ๋อ อ๋อ แล้วตกลงซื้อแน่ไหมหรือว่าแอบมาใช้ฟรี
เออ น้องคะเอาสีเทาเครื่องหนึ่งค่ะสีน้ำเงินไม่ถูกโฉล้กค่ะ
โอ โอ้
อ่ะแล้วดูกูอยู่สภาพเนี้ยสัปดาห์หนึ่งละ สงสารกูไหม ทำไมต้องใช้อันนี้เพราะอันที่บ้านอ่ะมันรีดแล้วมันแห้งอ่ะแล้วดูดิอันนี้ดูมันรีดแล้วมันนิ่มอ่ะสภาพเราจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้นะดาราสาวเดินไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูปพอไม่ได้ทัดหูปุ๊บเป็นพี่โป่งหินเหล็กไฟชัดๆ
<laughs> จะจ่ายตังค์แล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อเปล่าทำผมก่อน
<laughs>
อืม
โอ้โหเอออันนี้ไม่ทราบว่าเอาอะไรมาบ้างครับเนี่ย
แปรงขัดรองเท้าอันนี้ที่หวีขนหมา
<laughs> เออ
อันนี้ hair shadow กันหัวล้าน
ครับ
สเปรย์ก็หวีก่อน
เชื่อแล้วว่าเตรียมพร้อมจริง
ก็พร้อมใช้ไง
ๆมีความอายบ้างไหมจ๊ะอย่างน้อยก็ควรซื้อไปทำที่บ้านสิอันนี้มาทำอะไรกลางห้าง
แล้วให้กูแต่งหน้าสวยแล้วกูอยู่ในสภาพนี้ไปเดินถ่ายรูปกับชาวบ้านเขาเหรอเป็นดาราสาวอะใครไม่โดนขอถ่ายรูปไม่เข้าใจหรอก
คอสเพลย์ไงคอสเพลย์ไม่รู้จักหรอคอสเพลย์ผีอีเมย
อ่ะมึงว่าพี่โป่งเหมือนอีเมยเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ว่าพี่โป่ง
หรือว่ามึงว่าคุณแม่เหมือนอีเมยเดี๋ยวโดนนะโกรธสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
<laughs> สมแล้วที่สระผมด้วยซันไล
อืมซันไลเนี่ยแหละหัวกูสระผมด้วยอะไรรู้ไหม
อะไรจ๊ะ
แบตม่วง
<laughs>
สภาพไหนดูดีกว่ากันภาพนี้เหมือนผีบ้าข้างนี้เรียบและจะให้กูมาเป็นผีบ้าทุกวันได้ไง
เอ้า มันมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปอะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ตีโป่งตรงนี้หายไปไหนอะฮะ
อ๋อเดี๋ยวกูทำให้ดูเลยนี่ผมกูแท้ๆทั้งหัวเอาตรงไหนมาปลอมปลอมทั้งตัวแล้วผมเนี่ยของจริงเหลืออยู่อย่างเดียวก็ซื้อใหม่เลยเพราะว่ากูรอไม่ไหวแล้วไดสันนะไดสันทำกูอีกแล้ว
เอ้า แล้วจะแกะได้ไหมเราไม่ได้ซื้อจริงอะ ซื้อคอนเทนต์
มึงก็ย้ำอยู่ว่าไม่ได้ซื้อจริงเหรอกูจ่ายตังค์เนี่ยหมื่นกว่าบาทนะเนี่ยไม่ใช่ว่ายี่สิบสามสิบห้าสิบมึงดูพระเกศากูเรียงเส้นยัง
เอาเรียงแล้วจ้า
เออเห็นไหมเอาอันนี้นะคะจ่ายเลยค่ะ
เอ้าแล้วไม่แกะดูสีข้างในอ่ะ
ทอด อัพแกะสิแกะสิแกะสิเอาตังค์ไปเลยเนี่ยเปิดออกมาแล้วเนี่ยสีก็มีให้เลือกน้อย ดูจะเอาสีนี้ก็ไม่มีขายมีแต่สีเทา
<laughs> ดูสิว่าเวลาเคลมเนี่ยจะถึงสี่สิบห้าวันไหมนี่สัปดาห์หนึ่งแล้วขึ้นสถานะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าช้าสุดก็สี่สิบห้าวันค่ะเดือนหนึ่งให้กูอยู่ในสภาพนี้เหรอคะให้กูเข้าร้านสระใดเหรอคะให้เวลากูไปทำมาหากินแต่ค่ะไดสัน้
ครับ โอ ยนี่นี่นี่
อ่าผูกโบมาจะสวยเชีย
เหมือนหนังจีนเลยรับราชองค์การ
เออเนี่ยเครื่องประหารหัวสุนัข
<laughs> โอ
อ่า
้
น้องบอกว่าสีอะไรนะคะ
ออกเทาๆดำๆ
<laughs>
กูว่าเขาเรียกสีดำนะคะ เออแล้วอย่างนี้กูจะหาเจอไหมเนี่ย
เออว่ะมันมันมันกลืนไปกับสเปรย์นั่นเลยอ่ะ
เอออยู่กระป๋องเดียวกันเลยทำมาบริษัทเดียวกันเหรอคะดำชมพู
<laughs>
แฮชแท็กเหมือนไหมเหมือน
อ่ะเจ้าหน้าที่ยังบอกเหมือน
เจ้าหน้าที่ยังบอกเหมือน มึงมาเทรนเดียวกันเลยนะคะกับกระป๋องเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ทางบริษัทใหญ่บอกว่าแฮชแท็กสีเทาเข้ม
<laughs>
ดูยังไงกูก็ดูว่าสีดำนะคะเทาชมพูไม่ใช่นะคะดำชมพู
เออ
กรุณาเขียนข้างกล่องไว้ด้วยค่ะที่หนีบผมอันนี้สีดำ
หรือว่ามันเป็นดำอ่อน
กูต้องไปเช็คตาใหม่แล้วล่ะ
หมื่นแปดพันหมื่นแปดพัน
นอกจากที่ว่าจะหนีบผมแล้วเอาตีผัวได้ด้วยแล้วเคลี้ยงใส่ผัวได้อีก
แล้วจะจะตีทำไม
แล้วก็ส่งเคลมอีกสี่สิบห้าวัน
<laughs>
ซื้อไว้สองอันทำไมรู้ปะ
ทำไมจ๊ะ
เผื่ออีกอันหนึ่งเจ๊งกูเคลี้ยงใส่หัวผัว
โอ้โห
เออส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะกูเก็บไว้สแปนหนีบผมตัวเอง
อ๋อถือสองอันสิโอ้ย MadamPam กระบองคู่เลยเนี่ย
เป็นไงอยากลองก็ล่ะ
ไม่อยากจ้ะ
เรียบแล้วคราวนี้เหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟแน่มึง
<laughs> อืมไม่ใช่พี่โป่งธรรมดาด้วยนะจ๊ะ
โป่งอะไรโป่งพอง
หน้าตามากอย่างเธอหน้าตาเด็กมากคนอื่นเขาเรียกลูกได้เลยเป็นลูกกระโปรง
เหรอ นี่ถ้ามีไม้แขวนเสื้อนะกูจะตีผัวเลยเนี่ย
<laughs>
มีคนบอกว่าผม MadamPam เป็นผมปลอมนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตการทำผมนะคะเรามาอยู่กับรายการทำผมกับ MadamPam นะคะใช้หวียีค่ะจิกมาทีละช่อแล้วรูดลงไปอย่างนี้ค่ะเพื่อสร้างความทุยนะคะเราจะได้ดูสวยแล้วก็มีสมองนะคะตกมอเตอร์ไซค์หัวก็ไม่แตกค่ะล่าสุดเนี่ยมีคนเชิญไปขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อแล้ว MadamPam บอกว่าเออไม่กล้าเสี่ยงนะคะอ้าวในบอกหัวไม่แตก <laughs> สงสารกูเถอะ พอยีเสร็จก็ตีกลับหลังอย่างนี้ อ่ะได้แล้วหนึ่งกอ
อ่าเราต้องทำกี่กอง
หลายๆกองหน่อยให้เหมือนแบบว่าเป็นบ้านผีปอบอะมึง เออ feel เนี้ย feel บ้านผีปอบ ทุกคนบอกว่าเนี่ยใส่ hairpiece หรือเปล่า หรือว่าใส่หมอนหรือเปล่าไม่ค่ะ นี่เห็นปะ
แอร์แรปมีโปร
นะ หลังจากเรายีเสร็จเป็นรังแม่ไก่อย่างนี้แล้ว
<laughs>
ก็ใช้หวีแปรงขัดรองเท้า
โอ้ย
หวีให้เรียบ ไม่ต้องกลัวว่าจะใหญ่เกินนะคะ เพราะเดี๋ยวมันก็ฟีบ
<laughs>
<laughs> มึงอย่าดูถูกแดดประเทศไทยค่ะ ยีทำไมให้ใหญ่ ก็ยีจะได้เดี๋ยวดูหน้าเล็กๆ มีสมองมีสมองกับเขาบ้าง ที่เก่งทัชยะยีใหญ่กว่ากูอีก ไม่เห็นมีใครทักว่าเชยเลยเนี่ยของกูเนี่ยมีแต่คนทักว่าเชย
จ้า
เป็นอะไรกัน ที่ถ่ายวิดีโอวันนี้กูหวังขายของ
เออขายอะไรจ๊ะ
Hair Shadow MadamPam หนึ่งชิ้นสามร้อยบาท เปิดตูดนะคะ หลายคนบอกว่าไม่เห็นมีฟองน้ำให้เลยมีนะคะ
อืม
อย่างโง่ค่ะ หันไปดูข้างใต้ก่อนแล้วก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็มีกระจกกระจกคุณจังเลย
อ่าฮะ
แกะพลาสติกค่ะ แกะพลาสติกก่อน
<laughs>
อ้าวทานะคะ บางคนบอกว่าทาไม่ติดเลยค่ะ เออพี่คะ ไม่ได้เลื่อนไรผมค่ะ ทาให้มันเต็มเต็มเอาค่ะ เออ ให้มันดำๆไป
เออ
แค่นี้แหละพอแล้วไม่ต้องทาอะไรเยอะแยะ แล้วบางคนก็บอกว่า
อ๋อ
MadamPam คะไม่เห็นดีเหมือนรุ่นเก่าเลยค่ะ ถ้าสระหัวมาหนังหัวไม่มันก็ทาไม่ติดนะคะ ถ้าหนังหัวแห้งขนาดนั้นนะคะทาไปยังไงก็ไม่ติดค่ะ
อ๋อ ครับ
อ่ะรีบซื้อนะคะ ก่อนของหมดค่ะ เพราะว่าตอนนี้ของยังเหลือค้างสต็อกอยู่
<laughs> หมดนี่คือหมายถึงสินค้าหมด
กูเนี่ยหมดอายุ
<laughs> โอ้โหเตรียมกิ๊บดำมาด้วย
เอาก็มาก็ทำให้เสร็จสิเดี๋ยวมีคนขอถ่ายรูปเดี๋ยวก็คิดว่าพี่พี่โป่ง
<laughs>
กูสงสารเขาไม่ใช่สงสารใครหรอกก็มายีมาทำตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมันไม่เหมือนไง ไม่เหมือนตัวจริงไม่ตรงปก MadamPam คะตัวจริงผมต้องทรงนี้นะคะ
ยากันยุงเหรอจ๊ะ
ค่าเห่า
<laughs>
<laughs> ปลอมทั้งตัว มีแต่สมองนี่แหละที่ไม่ปลอมนะดูนะ
อืม
เอาตรงไหนมาวิกวะ ถ้าอยากสวยทันใจรีบซื้อให้ไวนะคะ ก่อนที่มันจะพัง เพราะว่าพังแล้วซ่อมนานไดสันคะกูฝากไว้ด้วยค่ะ
<laughs>
ซ่อมนาน ค่ะกูรอไม่ไหวแล้วค่ะ
อ่ะนี่เพิ่งสัปดาห์เดียวเอง
หนึ่งสัปดาห์ของฉันมีค่าเท่ากับสองแสนบาท
โอ้ย